สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะกับอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำมารีวิวเว็บปั่นบิทคอยนะ จะเป็น เก้าเก้าเก้า dis dot com นะ โอเค dis หรือ di อ่านไปเถอะ โอเค เว็บเนี้ยจริงๆก็คือเป็นเว็บทำกำไรโดยการเล่นไฮโลนะครับ ก็จะมีหน้า all bet ตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็น my bet ก็คือสถิติที่ผมเล่นได้นะ อันนี้ all bet ก็คือจะมีหน้าต่างนี้ ก็คือเว็บเนี้ยสามารถเก็บ Bitcoin ฟรีได้ด้วยนะ ก็มาตรงนี้นะเข้าหน้าเว็บ แล้วก็ไปกดที่ claim Bitcoin now ซึ่งการเก็บฟรีแต่ละครั้งมันก็ได้ไม่เยอะนะ เขาก็จะมีขึ้นมาหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่เป็นสองบอกเลข แล้วก็บอกว่าเราไม่ใช่ robot นะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่มีรถยนต์อ่าโอเค ก็จะได้ Bitcoin ฟรี ซึ่งตรงนี้มันได้น้อยนะ เขาก็เลยว่าไปเล่นไฮโลไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ ชวนเราไปเล่นไฮโล โอเค ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าอีกสองนาทีครึ่งค่อยมาเก็บใหม่นะ อ่า โอเค ผมก็เก็บ Bitcoin ได้แล้วนะ อันนี้ Bitcoin ฟรี ตอนนี้ผมมี Bitcoin อยู่ในระบบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด หรือประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนซาโตชิ อ่า หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด Bitcoin นะฮะ ก็คือเกิดจากการฝากเข้าไปแล้วก็เล่นไฮโล วิธีการฝากก็มาที่ Deposit อ่ะ แล้วก็ฝาก Bitcoin เข้าที่อยู่ตรงเนี้ยนะ มาดูเมนูตรงนี้บ้างนะครับ เมนู Account นะ ตัวนี้เขาก็จะให้เราใส่ตอนที่เราสมัครใหม่นะ ตรงนี้เราก็ต้องมาใส่ username และตั้งชื่อ username ของเรา แล้วก็สร้าง password นะ ใส่ที่อยู่ Bitcoin ใส่อีเมล ทำการลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยก่อน ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มาดูการอัปเดต deposit เห็นว่าผมก็ฝากไปหลายครั้งอยู่นะ <laughs> มันก็เว็บเนี้ยไม่ใช่ว่าเล่นได้ตลอดนะครับ มันก็มีได้มีเสียนะ เนี่ยผมฝากครั้งแรกไป สองแสน ครั้งที่สอง สองแสน ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแสน ก็ฝากไปฝากไปประมาณห้าแสนอ่ะ แล้วฝากครั้งสุดท้ายประมาณหนึ่งล้านซาโตชิ หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Bitcoin นะ แล้วก็มีประวัติการถอน ก็คือถอนได้จริงนะฮะ ประวัติการถอนก็มี การถอนเนี่ยก็คือเขาจะมีค่าธรรมเนียมการถอน ฉะนั้นเราฝากแล้วถอนออกเลยได้ไหม ก็ได้ครับ แต่ว่าสมมติฝาก สองแสน คุณจะได้คืนแค่แสนเก้า เพราะว่ามันมีค่าฟรีตรงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ซาโตชิ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Bitcoin นะ ฟรี Bitcoin ที่เก็บได้ก็จะมีสถิติว่าเออเราได้อ่ะเว็บเนี้ยมันจะเก็บได้ทั้งเขาจะมีแจกทั้ง Dogecoin Litecoin Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะ ตรงเนี้ยกดอัปเดตดูได้ Adjustment นี่คืออะไร อันนี้ผมไม่รู้นะ ก็คือเป็นเว็บที่จ่าย จ่ายจริงนะ มีสถิติให้ดูตรงนี้ว่าจ่ายจริงปะอ่า นี่ไง ก็มีที่อยู่ของผม ผมก็มีการถอนออกอยู่ ถอนไม่มีขั้นต่ำแต่อย่าต่ำกว่าค่าธรรมเนียมแค่นั้นนะครับ โอเค ทีนี้ตัวที่น่าสนใจไม่ใช่อะไรหรอก ตัวเนี้ย ผมเล่นโดยการเปิดบอทตัวเนี้ยนะครับ เปิดบอทเล่นนะ ดูสถิติแป๊บนึงอ่า เห็นไหม การจะใช้บอทตัวนี้ต้องไปดาวน์โหลดนะ ก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะให้ ไปตัวนี้เป็นเป็นดาวน์โหลดตัวนี้นะฮะ ก็คือกดไปที่ลิงก์ ลิงก์ที่ผมให้ไว้ในคลิปวิดีโอนะ ตรงเนี้ย bot อะไรเนี่ย แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดเอาเวอร์ชันล่าสุดนะ สามจุดสามสาม นะ ก็ไปกดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดแล้วก็จะมีไฟล์ ไฟล์แบบไหนอะนี่ไฟล์ตัวเนี้ย เราก็แตกไฟล์ แตกไฟล์เข้ามา เราก็เข้ามาคลิกที่ตัวเนี้ยนะฮะ Setup Setup แล้วก็มาตั้งค่า มาตั้งค่าตามนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าเราจะเล่นครั้งละเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดทุนน้อยก็อย่าใส่เยอะนะ พอดีทุนผมมันมันล้านเจ็ดแล้ว ผมก็เลยจะ bet ทีละหนึ่งหมื่น ตัวนี้ใส่แปดสิบห้านะครับ ตัวนี้ใส่หกจุดห้า ตอนก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็คือเราจะใช้ user กับ password เดียวกันกับที่เราตั้งไว้ในเว็บนี้นะครับเหมือนที่เราตั้งไว้ในนี้นะ แล้วก็กดล็อก ล็อกอิน พอเราล็อกอินปุ๊บจำนวน Bitcoin ที่เรามีเนี่ยมันจะโชว์ในนี้เลย จากนั้นทำยังไง พอเราเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ อ่า ผมลืมบอกอีกตัวหนึ่ง ก่อนที่เราจะมาล็อกอินอะไรได้เนี่ย บางคนเนี่ยโหลดมาแล้วมันล็อกอินไม่ได้ เข้ามาตรงนี้ก่อนนะฮะ มาตรงคำว่า site site ปุ๊บ เราเลือกตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะเอา บี ที ซี เอ้ย เราจะเอา Bitcoin อย่าลืมนะครับ มาที่ site เก้าเก้าเก้า ดี แล้วก็มาที่ เก้าเก้าเก้า D ตรงนี้ แล้วก็มา Bitcoin ปุ๊บ พอเรามาปุ๊บ เราก็จะล็อกอินเข้าได้ พอเราล็อกอินเข้าได้ สถิติต่างๆ ก็จะขึ้นตรงนี้ พอขึ้นมาแล้ว เราก็จะมาทำกำไรกัน โอเค ผมจะสาธิตการทำกำไรให้ดูนะ ตอนนี้ผมมีทุนอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสน ผมจะทำให้เป็นหนึ่งล้านแปดแสน ทำยังไง ตัวนี้ตั้งค่า ผมตั้งค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ซาโตชิต่อครั้งที่ผม bet ตัวนี้ผมตั้งไว้ แปดสิบห้า ตัวนี้ หกจุดห้า นะครับ ถ้าเกิดใครทุนน้อย สมมติเล่นแสนหนึ่งอย่าเล่น หนึ่งหมื่น นะครับ เดี๋ยวมันจะเสีย เล่นสักร้อยหนึ่งก็ได้ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ก็ได้นะ โอเค เริ่มเลยนะ ตอนแรกให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอยู่ ล้านเจ็ดนะมันจะเป็นล้านแปดไหมโอเค เว็บนี้มีทั้งได้ทั้งเสียนะลุ้นนะครับตอนนี้ผมทำกำไรตอนนี้ยังเป็นตัวตัวเขียวอยู่ถ้าเกิดมันขาดขาดทุนจะเป็นตัวแดงนะครับตอนนี้กำไรผมอยู่ที่สี่แสน เริ่มเลยนะ ไป หนึ่ง สองอ่าแปดแสนไหม สาม สี่ลุ้นครับลุ้นลุ้น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกดพอ ตอนกดให้หยุดนะครับ มาที่ปุ่มตรงนี้นะฝั่งนี้นะฮะ stop on win นะครับ ระบบจะหยุดที่กำไรสุดท้ายที่เราเล่นอ่าผมใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะผมสามารถหาได้หนึ่งแสนซาโตชิตอนนี้ผมมีกำไรอยู่ที่ ห้าแสนซาโตชิแล้ว ซึ่งเราสามารถถอนออกได้เลยนะ โอเคก็จบนะฮะเว็บนี้ผมบอกเลยว่า เราต้องมีกำไรที่อยู่ในใจอย่าเปิดตลอดเพราะว่าโอกาสเสียมีไหมมี มีนะครับเพราะว่าผมฝากไป มันก็มีขาดทุนอยู่เจ๊งก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเว็บนี้จะได้ตลอดแต่ว่าให้เล่นแบบระวังระวังนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้มีอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะฮะไม่มีอะไรก็คือเป็นเว็บ อ่า เล่นหลักๆก็คือเล่นไฮโลแหละนะก็คือฝาก deposit เข้าไปทำกำไรนะแล้วก็การถอนจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับ แล้วก็ทำกำไรได้การถอนก็สามารถถอนได้เกือบเกือบจะทันที นะมีหลักฐานว่าถอนได้จริงนะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะวันนี้ ได้เงินไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตีไปเลยแปดแปดแสนเป็นเงินเท่าไหร่เอ้า ลองคำนวณหน่อยนะ ลองคำนวณหน่อยว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่ สมมติ ผมวันนี้ผมได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด แล้วนะ วันนี้ผมหาเงินได้สองร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วนั่งอยู่กับคอมอยู่บ้านนี่แหละไม่ต้องทำอะไร <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้มีอะไรสงสัยก็ถามมาได้นะครับสวัสดีครับ